Hello Beautiful Soul สวัสดีครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดใครที่ได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้ไปบ้างมาแล้วนะฮะ เราพูดถึง อีก part หนึ่งของเราที่ชื่อโซฟีหรือว่าโซเฟีย แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากวาดเขาออกมา หรือว่าอยากจะให้เขา express อะไรบางอย่างออกมา เราก็เลยไปซื้อเฟรมมานะครับ เรารู้สึกว่าเราอยากวาดเขา คือสิ่งที่น่าสนใจอันหนึ่งคือเรารู้สึกว่าจริงๆเขาเวียนวนอยู่ใน รอบๆตัวเรามาตลอด เหมือนพยายามจะแบบแสดงตัว แต่เราอะไม่รู้สึกตัว แล้วก็ไพ่ของเราอะที่เราวาดขึ้นมาเองเนี่ยที่กำลังทำอยู่เนี่ย จริงๆไพ่ใบแรกเลยอะ มันไม่ใช่ไพ่ด้วยอะมันเป็นแค่รูปที่เราวาดเล่นเฉยๆ ซึ่ง ผ่านไปผ่านมาเราก็ทำให้เขา กลายเป็น ไพ่ The Star ขึ้นมานะครับ คุ้นไหม <laughs> เรารู้สึกว่าจริงๆเขาน่าจะเป็นเด็กแบบนี้ เขาน่าจะเป็นเด็กผู้หญิงผมสั้น แล้วผมสีทองหรืออะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือ รู้สึกว่าเขาอยู่กับสีชมพูอย่างที่เราบอก โอเคฮะ เราทีนี้ ตาม ธรรมเนียมครับ เราก็เปิดไพ่ใช่ไหม คือจริงๆเปิดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะ แต่ว่าเพิ่งจะได้ซื้อเฟรมมา ตอนเย็นตอนค่ำนะ ก็เลยโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรนะ การ์ดที่ได้ฮะใบแรก Seven of Pentacles ครับ เห็นไหม เราจะเห็นว่าสีชมพูแบบ โผล่ออกมาอีกแล้วอะไรเงี้ย แล้วใบเนี้ยเขามาจากตำนานเจ้าหญิงกระบอกไม้ไผ่หรือว่าคางูยะนะครับ ซึ่งเขามาจากดวงจันทร์นะ คือจะเห็นว่าสองใบนี้จริงๆแล้วเหมือนใบเดียวกันไหม <laughs> แบบโตขึ้นอะไรเงี้ย น่าสนใจแล้วก็ใบที่สองฮะ ได้มาเป็น Two of Swords นะครับ คือตอนเห็นใบนี้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เขาน่าจะมี แบบสอง part หรือสองฟากไหมอะไรเงี้ย คือจริงๆอันนี้จะเป็นสีชมพูก็ได้นะ แล้วก็ ใบสุดท้ายครับ ได้ The Devil มาซึ่งเป็นใบเปล่านะ เราเลยรู้สึกว่า มันคือการ manifest form ที่แท้จริงของเขา คือถ้า The Devil ตาม Rider Waite อะ มันจะเป็นคนสองคนคู่กันใช่ไหม แล้วก็มีตัว Baphomet นะครับ โอเค เราก็เลยรู้สึกว่า น่าจะ มีเด็กๆเกิดขึ้น แล้วก็เราใช้ Oracle Clarify เพิ่มก็คือได้ เราจำชื่ออันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ชื่อไว้ว่าการ์ดอันนี้คืออะไร มันคือ หินหรือว่าคริสตัลที่เป็น เรียกว่า ต้นกำเนิดหรือคริสตัลประจำประเทศญี่ปุ่นนะฮะ หรือเกาะญี่ปุ่นนั่นเอง โอเค คือถ้าดูอ่ะมันจะมีความ สอง จุดสอง ตำแหน่งสองคนอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าโอเค จริงๆแล้ว เด็กๆมีสองคนต่างหาก <laughs> Archetype ได้คือ father ครับ โอเค เรารู้สึกว่าเราเป็นพ่อของเด็กสองคนนี้ น่าสนใจดี แล้วเราก็อยากมีลูกด้วยอยู่แล้ว โอเค ได้วาดรูปตัวเองเนี่ย โอเคครับ อีกอันหนึ่ง วันนี้เรารู้สึกว่าเขาอยากให้เราใส่สีฟ้าและน้ำเงินมาก คือเราพยายาม ตอนแรกเราจะเปลี่ยน เราจะพลิกเสื้อสีขาวหรือสีอื่นอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็เรารู้สึกว่าไม่เขาอยากให้วันนี้แบบ เป็น complete blue นะฮะ โอเค เรามาดูกันว่ารูปที่ออกมาจะเป็นยังไง หรือว่าพวกเขาจะหน้าตาเป็นไงนะ ลูกของเราหรือว่า เด็กน้อยในเราทั้งสองคน มาถึงช่วง finishing แล้วครับ ก็คือตอนสับไพ่มีไพ่ร่วงลงมานะฮะ อันแรกเลยครับ Queen of Cup นะฮะ ใบที่สองครับ มาดูกัน อันนี้ยังไม่เห็นนะ <laughs> กลับมาอีกแล้วอะ The Devil ครับ ไปสุดท้ายครับ Ten of Cup นะครับ โอเค มาดูกันว่า นึกถึงอะไร คิดว่ารู้แหละ นึกถึงคำว่าของมีค่าหรือว่าสิ่งที่มีค่านะ เราคิดว่าอาจจะเติมอะไรที่ดูเป็นแบบ gems หรือว่า สิ่งที่ คือเราเห็นเนี่ยมงกุฎอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอะไรที่เป็นแบบ เห็นไหมถ้วยอะไรเงี้ยแล้วคือ The Devil ปกติเป็น energy ของ material หรือว่า passion หรือว่าความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน สิ่งแบบ ระยิบระยับสวยงามของมีค่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเสร็จเรียบร้อยออกมาเป็นยังไงนะครับ เย้ เสร็จแล้วครับ ชอบมาก เราจะบอกว่า ตอนที่ paint ออกมาเรารู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละ เรา มากมาก เรารู้สึกว่า ไม่ฝืน ไม่พยายาม ไม่กลัว เลย แบบเลย ตอน paint ไปเราจะบอกว่าเราก็ น้ำตาไหลไปด้วย Am I too sensitive? <laughs> เรารู้สึกว่า ได้เจอตัวเราเอง แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะรู้สึกว่าได้เจอ เด็กๆในเราที่ไม่ได้มีแค่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ เรายิ่งดูเราก็ยิ่งนึกถึงแบบอาจารย์อามาโนะค่ะ คนวาด Final Fantasy เรารู้สึกว่า อ้าว จริงๆแล้วฉันก็ใกล้เคียงเขาแล้ว หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงฝีมืออะไรแบบนั้น แต่ว่า ไม่รู้สิ ความถ้าไปดูงานอาจารย์จะรู้สึกว่า งานเราใกล้อาจารย์ประมาณนั้นหมายถึงว่าลายเส้นนะฮะ ชอบมากเรารู้สึกว่า นี่แหละ คือจะบอกว่าที่มาที่ไปของรูปเนี่ย เรา หลังจากที่เรา discover ตัวเองอะไรบางอย่างใช่ไหม แล้ว เราก็อยากจะวาดอีกส่วนหนึ่งของเราออกมา แล้ว คำที่เขาให้มาซ้ำๆช่วงเนี้ยมันเป็นคำว่าอย่าทิ้งเด็กๆหรือว่า ปล่อยให้เด็กๆได้แบบปรากฏตัวหรือว่าออกมาอะไรเงี้ยคำที่เขาย้ำเลยนะ ก็คือคำว่าอย่าทิ้งเด็กๆเรารู้สึกว่าเด็กๆที่ว่านี่พูดถึงแบบ เด็กๆทั้งหมด ที่เราจะได้เจอหรือว่า ทุกๆคนที่เราได้เจอเด็กๆในทุกๆคนอะไรเงี้ย ก็เลยได้มาเป็นรูปนี้อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกมากๆเลยก็คือ เราผูกพันกับ เจ้าหญิงคางูยะ ไม่รู้เหมือนกันอะไรแบบดวงจันทร์อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดใครไป ติดตามแบบอ่านหรือว่าได้ยินจริงๆทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะเจ้าหญิงที่มาจากดวงจันทร์แล้วก็อยู่ในกระบอกไม้ไผ่ เรารู้สึกว่า รูปนี้อยากให้รู้สึกปลอดภัยรู้สึก คือคำที่ตอนที่วาดเสร็จมันเป็นคำตอนที่วาดอะมันเป็นคำว่า till next full moon ก็คือจนกว่าที่พระจันทร์ จะเต็มดวง เหมือนเราจะคอยคุ้มครองแล้วก็ปกป้อง เด็กๆจนกว่าที่เขาจะได้กลับบ้าน อะไร จะร้องไห้อีกแล้ว โอเค หวังว่าจะชอบรูปนี้ฮะแล้วก็ สนุกกับการ เพ้นกระบวนการทำงานของเรานะครับเราเจอกันในคลิปถัดๆไปฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย beautiful soul.